สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่จ้าเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศ การสืบพิธีทำบุญสืบชะตา เวียงเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ทำกันสืบทอดมาทุกปีนะครับแต่ปีนี้ก็คือด้วยสถานการณ์โควิด นะครับก็จะมีลักษณะที่แปลกแตกต่างไปก็คือมีการแบบว่าเว้นระยะมีการคัดกรองต่างๆนะครับแล้วก็พิธีการ สืบชะตาเวียงเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นพิธีโบราณนะครับที่ทำกันมานานแล้วนะครับก็คือเป็นการสืบพูดง่ายๆก็คือเป็นการทำบุญเมืองนั่นแหละครับง่ายๆเลยคือทำบุญเมืองแล้วก็ ปัดถือว่าแบบว่าเป็นการ ปัดเป่าสิ่งสิ่งไม่ดีออกไปจากเมืองเชียงใหม่นะครับก็คือตรงนี้เขาเขาจะทำทุกปีแต่ตามปฏิทินของล้านนานะครับก็คือจะอยู่ช่วงประมาณ เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาอะไรประมาณนี้ต้องไปไปเช็คดู ปฏิทินล้านนาอีกทีหนึ่งเพราะในส่วนนี้คือเขาจะไม่ได้จัดตรง ตามตามวันแบบตามปฏิทินปกตินะครับแต่นี่คือปีนี้ก็แบบอาจจะดูเงียบเหงาหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศทำบุญสืบชะตาเวียงเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่นี่เขาจะทำแบบว่ารอบคูเมืองเลยนะครับภายในเวียงเลยก็คืออ่า สี่ประตูห้าแจงเออห้าประตูสี่แจงไม่ใช่สี่ประตูห้าแจงอ่า อ่า ห้าประตูสี่แจงเนี่ยจะมีอะไรบ้างผมก็เลยจะพามาที่จุดแรกก็คืออ่าประตูท่าแพนะครับก็คือตรงจุดที่อยู่ด้านหลังนี้เลยแต่จุดเริ่มต้นทำพิธีจริงๆก็คือตรงสามกษัตริย์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจะพาไปดูทุกจุดเลยนะฮะบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
พุทธ ศาสนาพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์ก็คือหน่วยพิธีแจ่งกู่เฮืองพิธีแจ่งหัวลินต่างๆก็จัดพิธีการสืบชะตาเมืองการทำบุญการใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลหลักเมืองเป็นต้นนะครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่ทำพิธีสืบชะตาเมืองเชียงใหม่นะครับก็คือ จุดที่เป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับก็คือจะ
วันนี้ก็จะเป็นการประกอบพิธีทำบุญเมืองเชียงใหม่
เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยเพราะว่าในส่วนของการทำบุญสืบชะตาเวียงเชียงใหม่ก็คือจะมี
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญครับติดต่อไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
ห้าประตูสี่แจ่งแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตรงตรงจุดนี้นะครับคือจุดที่เป็น
หรือที่เต็นท์สีขาวหลังเล็กๆจะมีเจ้าหน้าที่มีคณะ
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันนะครับ
คุณครูและมีท่าน หน่วยงานราชการกับเทศบาลนะครับมหาราชพญางามเมืองและพญาร่วงหรือว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทั้งสามพระองค์ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่เดินทางผ่านไปมาว่าอ๋อ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำพิธีตรงบริเวณประตูช้างเผือกนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้คือจัดที่นั่งห่างแล้วก็ ผู้คนหรือชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญก็ เว้นระยะหรือแบบว่ายังไม่มากันนะครับ นี่ ก็จะพิธีก็จะเริ่มประมาณเก้าโมงนะครับ ประมาณนี้นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดของการทำพิธีบริเวณแจ่งสีภูมินะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่า มีการจัดไว้ตรงตามแจ่งต่างๆด้วยนะฮะ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดทำพิธีนะครับตรงบริเวณ หน้าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าประตู สวนดอกนะครับนี่ตรงจุดทำพิธีหน้าประตูสวนดอก พระเริ่มมาแล้วนะครับ
บ้านเมืองเท
นี่ตรงนี้จะเป็น
หรือนคร
จุดที่ทำพิธีตรงบริเวณหน้า
เลยสืบชะตาครับครอบครัวของเรานะครับก็เชิญมาร่วมนะครับที่หน่วยแก่งกูเมืองเป็นหน่วยหนึ่งนะครับที่เราได้จัดแต่งกายขึ้นมา เพื่อการทำบุญในครั้งนี้นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ทำพิธีตรงบริเวณหน้าประตูแสนปุงนะครับนี่
ขอบคุณคุณอัสุมา
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดทำพิธีตรงประตูเชียงใหม่นะครับแต่ต้องขอเอ่อขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่บางจุดไม่สามารถที่จะไป ลงไปถ่ายให้ได้เพราะบางทีคือไม่มีที่จอดรถจริงๆนะฮะก็ต้องใช้วิธีแบบว่า ขับแล้วผ่านมาแล้วถ่ายให้ให้ชมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรง จุดที่ทำพิธี ตรงประตูเชียงใหม่กันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะครับตรงประตูเชียงใหม่ เราก็จะเดินไป อยู่ประมาณนี้นี่ประตูเชียงใหม่ นี่คือประตูเชียงใหม่นะฮะ จะเห็นได้ว่าตรงตรงข้ามคือมีตลาด ตลาดประตูเชียงใหม่นะฮะ นี่
นะครับ พระพุทธลงต่อ
และจุดที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นจุดทำพิธีของ แจ่งกระตั้มนะครับซึ่งอยู่ตรงมุม ของบ้านพักฟื้น คนชราเลยนะครับก็อยู่อย่างที่เห็นนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศการพาชม การทำพิธีสืบชะตาเวียงเชียงใหม่นะครับตามจุดต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาที่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ